สวัสดีค่ะ อยู่กับน้องเตยสมชายคาร์เซ็นเตอร์ชลบุรีนะคะ วันนี้วันดีมีส่งมอบรถตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เคสนี้นะคะ น้องเตยบอกได้เลยว่าลูกค้านะเป็นพนักงานประจำอยู่แล้ว แล้วก็รับเป็นเงินสดนะ รับเป็นเงินสดก็สามารถออกรถได้ง่าย ๆ เลย เคสนี้อนุมัติไวมากๆเลยนะคะ ลูกค้าก็อยากจะออกรถไปวิ่งร่วมกับบริษัทขนส่งนะคะ อยากจะได้ตู้ทึบนี่เลยสมชายของเรานะคะ ใส่ตู้ทึบให้ใหม่นะคะ อันนี้เป็นตู้ทึบใหม่เลยนะ สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าจะถูกใจจะประทับใจแค่ไหนนะ เดี๋ยวตามน้องเตยมาชมบรรยากาศส่งมอบรถกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อันนี้พี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อทิคำพรครับ
ค่ะ เอ่อ พี่เห็นรถของหนูจากช่องทางไหนเอ่ย
เฟซบุ๊ก ครับผม
อืม เฟซบุ๊ก ของเรานั่นเองนะคะ แล้วตอนนี้พี่ประกอบอาชีพอะไรอยู่จ๊ะ
ครับ อยู่ร้านยางครับ
อ๋อ ร้านยานะคะ พี่ประทับใจอะไรยังไงเกี่ยวกับสมชายคาร์เซ็นเตอร์บ้างคะ
บริการดีครับ อนุมัติไวด้วยครับ
อืม
ออกง่ายด้วย
หนูฝากถึงคนที่อยากจะออกรถอยากฝากอะไรบ้างคะ
ก็ให้ลองเข้ามาคุยครับ ติดต่อดูครับ คุยง่ายครับ ออกง่าย ไม่ต้องใช้อะไรมากครับ มีสลิปเงินเดือนก็ออกได้ครับ รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย สมชายสุดยอดครับ